สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่พัทยา
ไอ้เขิน
ออกจากดอนเมืองก็ประมาณ
ขึ้นที่ละ
สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงที่พักประมาณกี่โมงนะ ไปรอลุ้นนำกันได้เลยครับ อ่า ตอนนี้รถกำลังจะออกนะ นี่ พอรถออกปุ๊บก็ วิวข้างทางนะครับ ที่ผมถ่ายนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เนี่ยคือวัดดอนครับ นี่ วิวโคตรสวยเลยครับ นี่นั่งรถไปสักพักหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะถึงที่พักที่พัทยาไม่รู้ว่ากี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวิวข้างทาง โคตรสวยเลย ผมก็นั่งดูรถข้างทางไปเรื่อย คนอื่นเขาก็นอนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นสนามบินดอนเมืองนะครับ นี่ ตึกสอง บอกก็เลยผมนั่งชิวๆนะครับ ข้างทางโคตรสวยเลย นี่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ นี่ วิวก็จะประมาณนี้เลยครับ เพราะว่าครั้งแรกนะครับที่ผมจะไปทะเล วิวบอกก็เลยสวยมากเลยตอนเย็นนะครับ วิวโคตรสวยนี่ ผมก็ตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้ไปทะเลวันแรก แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตด้วยครับ ที่จะไปทะเล ตอนเย็นรถก็ติดมากเลยนะครับ เนี่ย นั่งรถตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกา ไม่รู้ว่าจะไปถึงใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมง เพราะว่าผมก็ไม่เคยไปนะครับ ออกจากดอนเมืองก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา วิวข้างๆโคตรสวยโคตรงามเลย ก็นานๆทีนะครับ วันหยุดยาวก็ต้องไปเที่ยวกันนะครับผมไปพักผ่อนนะฮะ นี่ ไม่รู้ว่าวัดอะไรโคตรสวยเลย ผมก็นั่งมองไปเรื่อยชมไปเรื่อยก็แวะเติมน้ำมันกันหน่อยนะครับ นี่ก็มาแวะเติมน้ำมันกันแป๊บหนึ่ง กว่าจะถึงก็ต้องใช้เวลานานเนาะ นี่
หลังจากเติมน้ำมันเสร็จเราก็ลุยกันต่อนะครับ เนี่ยตอนนี้กำลังเดินทางไป บอกได้เลยว่า ตื่นเต้นในใจด้วย เพราะว่าเจ้านายจะพาไปเที่ยวสามวันสองคืนนะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้านายนะครับ ที่พาผมไปเที่ยวครั้งนี้นะ ผมก็รู้สึก ตื้นตันใจเนาะ เพราะคนไม่เคยไปทะเล พอไปแล้ว โอ้โห บอกได้เลยวิวอ่ะ สวยมาก ต่างชาติก็เยอะด้วยครับ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศตอนเย็นนะฮะ ก็สุดยอดครับผมสวยงามมากนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ด้วย ส่วนมากก็จะอยู่กับที่ไม่เคยไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี้ด้วย แต่ครั้งนี้เป็นเทศกาลวันหยุดร้านนะครับ เจ้านายก็เลยพาผมไปเที่ยว ติดใจเลยครับ เพราะว่ามันสวยงามมาก ต่างชาติก็เยอะนะ ตรงริมหาดนะ นี่ไม่รู้ว่าเป็นตึกอะไรนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน บอกได้คำเดียวว่ามันสวย สวยงามจริงๆครับ นี่ ผมก็ดูบรรยากาศข้างๆทางไปด้วย คนอื่นเขาก็หลับกันเนาะ ผมก็นั่งดูวิวไปเรื่อยเปื่อย ไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ นี่ กว่าจะถึงครับ ต้องใช้เวลา โอ้โห นั่งก็แล้ว นอนก็แล้ว กว่าจะถึง ก็เลยดูวิวข้างทางไปมันโคตรสวยงามเลยครับ ครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ผมจะได้ไปเที่ยวทะเลเนาะ มาทำงานก็นานแล้วที่ประเทศไทยแต่ไม่เคยไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี้ด้วย มาวันนี้เจ้านายเขาก็เลยพาไป ก็เจ้านายบอกว่าไปเที่ยวกันนะครับ วันหยุดเนี่ย สามวันสองคืนที่หาดพัทยา บอกก็เลยวิว อื้อหือ ก็ประเทศลาวไม่เป็นอย่างนี้เนาะ ประเทศลาวก็ไม่มีตึก แต่ที่นี่ตึกมันเยอะ มันก็ดูเพลินเลย ผมไม่ยอมนอนเลยนะ นั่งในรถ มองดูสองข้างทาง แต่ก็แอบคิดถึงบ้านนิดๆ เหมือนทางกลับบ้านเลยครับ นี่ วิวโคตรสวยอลังการเลยครับ ตอนนี้ถึงแล้วครับนี่โอ
โอเคครับพอดีมาถึง
้ ถึงแจ่มเลย
ที่พักก็ประมาณสองทุ่มพอดีครับ ตอนนี้เราก็เดินดูที่พักเพราะว่ากำลังมาถึงพอดีเลย
โห
นี่ รีวิวไปด้วย บ้านพักพูวินด้านะครับ มีสระว่ายน้ำ มีโต๊ะสนุกเกอร์
อ้าวมีทางว่ายน้ำด้วย
มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วย บอกได้เลยโคตรตื้นตันใจมากเลยครับ อือหือ เจ๊ก็ไปดูห้องเนาะ อืม เดินดูนี่ โอ้โห โคตรสวยงามเลยครับ มีครัว มีโต๊ะสนุกเกอร์
ที่เดินดู
มีสระว่ายน้ำด้วย โอ้โห
โอ้
เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะเดินซื้อของกินกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้กิน
โต๊ะสนุกด้วย นี่
เราไปชมพร้อมกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะ หยุดประมาณนี้นะครับผม ขอขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับผม
นี่ ยังแจมเลย โอ้ ฮะ